สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปอีเวนต์ของตัว This Week นี้นะครับ แล้วก็รวมถึงกับการทำ quest เสริมของตัวด่าน map Tower of Light ด้วยนะครับ ก็เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะเป็น7/7นะครับ แล้วก็ตัว quest นี้ครับจะทำได้จนถึงแค่วันที่ 11 ตุลานี้เท่านั้นครับ ยังไงเพื่อนๆก็รีบมาทำกันนะครับ โอเคครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วก็ไปเจอกันที่ตัวคลิปได้เลยครับ กระดานเทรด Bitget ฟรีค่าธรรมเนียม spot 0%สามารถปั้นพอร์ตจากเล็กไปใหญ่ได้ด้วยตัวคุณเอง มีระบบ Copy Trade และระบบ Demo Future สำหรับให้ทดลองเล่นกัน รวมถึงพิเศษสุดวันนี้สำหรับคนที่สมัครจะมีโอกาสได้รับรางวัลถึง 150,000 บาท และพบกันที่ bitget.com โอเคครับ ก็เมื่อเพื่อนๆเข้ามาสู่ที่ map นะครับ เราก็เดินไปทางซ้ายนี่ได้เลยครับ อันนี้จะเป็นตัวอวตารนะครับ อันนี้ผมทำ quest ไปด้วยก็เลยเป็นตัวสีแดงอยู่นะ โอเค ไม่เป็นไร ก็เดินมาตามทางนี้ได้เลยนะฮะ นี่วันนี้จะมี Airdrop ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมี Airdrop ประมาณ 6 ตัวยังไงก็ลองทำดูนะครับ โอเคครับ นี่ขั้นแรกก็คุยอย่างนี้เลยครับ คุยไปก่อนแล้วก็ไปตามทางนี้ได้เลยนะฮะ นี่ ก็เขาจะให้เก็บหัวไอหัวตัวหนูเนี่ยครับ ทั้งหมด 5 รอบนะครับ คือเราต้องวิ่งไปกลับวิ่งไปกลับเนี่ย5รอบครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถแบบว่าเก็บทีเดียวได้นะครับ นี่เขาส่ง quest นะ ครับ หัวหนูรอบที่1ครับ เก็บหัวหนู โอเค แล้วก็อันที่2เอ้ยไม่ใช่อันนี้ฮะ อันที่2มันขึ้นไปชั้น2ครับ โอเค ขึ้นตามทางมา มันจะวนๆอยู่แถวๆนี้ครับ เนี่ย แล้วก็ลงไปใหม่ โอเคครับ ทางมาอาจจะลายตานิดนึง โอเค นี่ เรียบร้อยครับ อันที่2เสร็จปุ๊บแล้วก็อันที่3ครับ ไปต่อเลยฮะ นี่ขึ้นมาทางนี้นะครับ แล้วก็ ลงไปนี่ แล้วก็ออกซ้ายขวาครับ ขึ้นนะครับ นี่ครับด้านหลัง โอเค เก็บแล้วก็ลงไปต่อครับ ถ้าเดินอยู่บนทางมันจะง่ายกว่านะ ถ้าไปลงข้างล่างมันจะช้านะ โอเค เสร็จปุ๊บก็ไปต่ออันที่4ครับ นี่ ค่อนข้างง่ายครับ ไม่ยากเลย โอเค ขึ้นไปครับ ก็เป็น quest event ง่ายๆนะครับผม โอเค ปุ๊บปุ๊บขึ้นไป แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ แล้วขึ้นบันไดตรงนี้ข้างหลังนี่ครับ แล้วก็ออกไปทางนู้นครับ แล้วก็เก็บหัวหนูอันนี้ โอเค แล้วก็ลงไปต่อครับ โอเค หล่นพื้นไม่เป็นไรฮะ ใกล้ๆนิดเดียว แล้วก็คุยครับ โอเค อันที่4เสร็จแล้วนะ แล้วก็ไปอันที่5นะครับ โอเค นี่ อันที่5จะอยู่อันบนสุดนะครับ ก็ไปตามทางเดิมเมื่อกี้เลยครับ จะง่ายครับ โอเค ขึ้นมาทางนี้ปุ๊บ แล้วก็ขึ้นบันไดนี่ ก็ขึ้นมาทางนี้ ก็ออกมานี่ฮะ ปุ๊บ ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ครับ เรียบร้อย หัวหนู 5 อันนะ กระโดดลงไปตามทางก็ได้ครับ นี่แล้วก็มาคุยกับตัวนี้ครับ โอเคครับ ก็ quest ของอีเวนต์ก็จะเสร็จประมาณนี้กล่องอีเวนต์ของไอ7/7นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูตัว Airdrop ต่อได้เลยครับ มีประมาณ 6 ตัวยังไงเพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นอีเวนต์นะครับ ก็เรากดจริงๆไอตัวเนี้ยที่เขาเขียนมาครับอีเวนต์ของตัวเนี้ยคือเขาบอกว่าให้เรากดbuy NFT นะครับ แต่จริงๆคือจริงๆเขาบอกว่าเรามีสัก1 NFT ก็มีโอกาสที่จะได้แล้วครับ อันนี้เราก็กด play ไปเลยครับ ก็น่าจะเป็นด่านกระต่ายอะไรพวกนี้ครับ เราก็ได้เล่นไปเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะไม่มีอะไรครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็กด verify ได้เลยครับ ค่อนข้างง่ายครับเนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว verify โอเคครับ ต่อไป quest อันนี้ครับ เนี่ยจริงๆเขาบอกว่าตัว quest อันเนี้ยของที่เป็นตัวแม่มดที่มันขี่อยู่อะเขาบอกว่าเนี่ย if you don't owner you can buy one OpenSea คือเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้อาจจะต้องซื้อ NFT ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ก็เราลองกดดูว่ามันก็จะลิงก์ไปแต่ผมก็มี NFT แต่ไม่ใช่ของ collection นี้ครับ ไม่ใช่ของ Atari แต่เราก็ลองกดไปดูก็ได้ครับ นี่ประมาณนี้โอเคนะครับ ราคาก็สามารถดูได้ครับ อันนี้ก็เขาจะให้เราไป follow Atari IX นะครับ ก็เป็นเอาโอเคครับ แล้วก็กด follow เข้าไปครับ แค่นี้เองไม่มีอะไรมาก แล้วก็ verify นะครับ เห็นไหมแล้วก็ follow the sandbox game ก็เป็นการ follow ตัวไอ้นี่อยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่เราก็น่าจะ follow กันหมดแล้วครับ เนี่ยผมก็ follow อยู่แล้วเห็นไหมแล้วก็ verify ก็จะเป็น quest ค่อนข้างง่ายครับ แต่จริงๆเขาบอกว่าถ้าเกิดลุ้น alpha pass น่าจะเป็นแบบว่าคนที่แบบมี NFT ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็ verify เรียบร้อยเห็นไหมครับ quest ค่อนข้างง่ายครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมครับง่ายครับ อันนี้เป็นตัวลิงก์ฮะเขาให้ไป follow ตัว monkey around นะครับ นี่โอเค แล้วกดติดตามไปเลยนะครับ นี่ไม่ยากเลย ก็คือ follow ทวิตนั่นแหละครับ โอเค แล้วก็จอย อันนี้รู้สึกว่า อ๋อ โอเค จอย Discord นะ ผมน่าจะไปจอยแล้ว โอเค เราเปิดเข้ากลุ่มไปเลยครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่น่ามีอะไร แล้วก็ Verify ของตัวเราเพื่อเข้า Discord ของเขาเรียบร้อยนะครับ นี่กด นี่ครับ โอเค เรียบร้อย ก็น่าจะเสร็จประมาณนี้ครับ นี่ แล้วก็ Verify ครับ เรียบร้อยครับ ก็อีเวนต์ week นี้ก็ค่อนข้างง่ายครับ 3 ตัวนะครับ โอเคครับ เราไปต่อกันที่ของAirdrop กันเลยนะครับ ตัว Airdrop อันนี้ครับ ก็จะเป็น quest แรกของ Twitter นะครับ ก็คืออันนี้ครับเขาให้เราครับไปถ่ายรูปในแบบนี้ครับ คือจะถ่ายเป็นตัวเรายังไงก็ได้ครับ แล้วก็พร้อมแท็กเพื่อน3คนนะ เดี๋ยวผมพาทำไปเลยแล้วกัน โอเค ผมก็เลยกดตอบตรงนี้เลยนะ แล้วก็เลือกรูปนะ อันนี้ผมไปถ่ายมาแล้วนะครับ ก็อันนี้เห็นไหมครับ ก็ไปถ่ายเลย แล้วก็แท็กเพื่อน3คนนะ โอเค เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งครับ ก็หาชื่อเพื่อนก็ได้ครับโอ้ย N นี่ฮะ โอเค แล้วก็ นี่ครับ สายทำ Arbitrum ด้วยครับ นี่ โอเค อันนี้ก็กดไปฮะ3คนนะ เดี๋ยวผมก๊อปชื่อไปเลยแล้วกัน นี่ อันนี้ก็จะเป็น Airdrop ของตัวแรกนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนจะไม่ยากมาก โอเค แล้วก็retweet แท็กเพื่อน เห็นไหมครับ ถ่ายรูปอวตารของคุณใน City Oasis แล้วก็ถ่ายตอบกลับพร้อมกับไอ้นี่ครับ เนี่ยแท็กเพื่อน 3 คนก็น่าจะเรียบร้อยครับ โอเค ต่อไปก็เป็นอันที่ 2 นะครับ อันนี้เขาจะให้เราไปเล่นไอ้ด่าน Fantasy Island นะ ไอ้ด่าน Fantasy Island ก็ อันนี้ครับ คือให้เราไปถ่ายรูปที่ Fantasy Island นะครับ ก็เนี่ยครับ Fantasy Island ก็จะเป็นแบบตัวนี้ครับที่เป็นต้นไม้นะครับ อย่างนี้อันนี้ นี่อันนี้นะครับ โอเคครับ Fantasy Island ก็ง่ายไม่ยากครับ ก็แค่retweet นะครับ แล้วก็ติดตามอันนี้นะครับ นี่กด follow นะติดตามไปนะครับ แล้วก็ กดติดตามกดย้อนกลับไปทีนึงฮะ โอเค แล้วก็ติดตามอันนี้ด้วย โอเค ติดตามแล้วก็กดอันนี้ครับย้อนกลับ แล้วก็แชร์ your best selfie ในด่านตัวนี้นะครับ โอเค ผมก็ จะแชร์แล้วก็แท็กอันนี้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ อันนี้ผมไปถ่ายมาแล้ว ผมไปถ่ายใต้น้ำนะครับ โอเค นี่ โอเค อันนี้ก็จะง่ายๆครับ quest ไม่ยาก โอเคครับ ตอบไปเลย ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อไปนะครับก็ อันนี้ครับ ด่านเนี้ยไอ้ quest อันเนี้ยเขาจะให้เราไปวิ่ง ไม่ใช่วิ่งนี่เขาจะให้เราไปถ่ายรูปที่ไอ้ parkour จะเป็นด่านที่เป็นแบบพวก เป็นด่านที่แบบว่าอะไรนะ เป็นเขาเรียกว่ายังไงอะด่านที่เป็นวิ่งครับ เนี่ย ถ่ายภาพเส้นชัยของคนหลักสูตร parkour ที่แผนที่ใดบนซีซั่น3และคอมเมนต์ใต้ภาพพร้อมแท็กเพื่อน3คนอันนี้นะครับ ผมก็นี่ครับ เอารูปเนี้ยนี่แบบที่เป็น parkour ที่เป็นแบบเนี้ยเราก็แท็กเพื่อน3คนไปเลยนะครับนี่ เนี่ยเลือกเป็นด่านที่มันเป็นอย่างเงี้ยครับด่านไหนก็ได้มันมีหลายด่านนะเพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับโอเค แล้วกดตอบกลับไปเลยครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับเผื่อลุ้น airdrop นะครับนี่3ตัว ประมาณนี้แล้วแท็กเพื่อนอีก3คนโอเค จริงๆไม่ต้องตอบตรงนี้ก็ได้ ผมว่าน่าจะตอบตรงนี้มากกว่านะผมอ๋อโอเค เดี๋ยวผมลองตอบอีกทีหนึ่งเข้าตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย อ๋อ อ๋อโอเคครับ ก็คือเมื่อกี้เราไปทวีตแล้วใช่ไหมเราก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้มานะครับนี่ กดตรงนี้ครับคัดลอกลิงก์ แล้วก็อันนี้นะนี่ เรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยครับ แล้วก็ กดตรงนี้ครับ retweet นะ ก็ทำตาม quest ไปประมาณนี้ครับ พวก AirDrop อะไรพวกนี้ไม่น่าจะมีอะไรยาก โอเค retweet ด้วย โอเค เรียบร้อย เสร็จปุ๊บก็ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ติดตามอันนี้ครับ โอเคทำไปเรื่อยๆครับ quest มันค่อนข้างเยอะครับวันนี้ก็เผื่อได้ลุ้นรางวัลอะไรก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันถ้าได้ทำคลิปดูคลิปนี้นะ โอเค ติดตามเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เข้าร่วม Discord ด้วยก็ดีครับ ก็ทำตามไปเลยครับไอ้สองอันนี้ออกไปก่อน โอเค ไม่เกี่ยวกัน โอเค อันนี้นะครับ ก็น่าจะเข้ามาเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วเราก็ไปดูที่ quest นะครับ นี่ดำเนินการต่อ เรียบร้อยครับ ก็ตัว quest ก็เหลือเวลาอีก 34 ชั่วโมงครับ ยังไงเพื่อนๆรีบมาทำนะครับ ก่อนที่มันจะหมดไปนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นอีก quest หนึ่งครับ อันนี้เขาจะให้เราไปด่าเล่นด่านลิงครับ ก็เนี่ย แล้วทำได้ถึงวันที่ 9 นะ ยังไงก็รีบทำเหลือเวลาอีก 3 วันนะครับ อันนี้ก็คือให้เราอะสวมใส่ผิวสีแดงแล้วก็ไปดินแดน monkey แล้วก็ tag 3 friend นะครับ โอเค เราก็ กดตอบกลับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ อันนี้ผมก็เลือกมาแล้วนี่เป็นรูปสีแดงเมื่อกี้ แล้วก็ตอบกลับเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เอาคนเดิมเลยฮะ นี่ แล้วก็ นี่มาครับ นี่ครับ Airdrop ก็ประมาณนี้ครับ 3 ตัวแล้วก็กดตอบกลับไปเลยครับ ก็มันจะมี quest ที่ถ่ายรูปเยอะประมาณนี้นิดนึงครับ ก็ตอบไปครับ ก็ไม่ยากอะไรมากมาย โอเคเนี่ยครับ นี่ เสร็จปุ๊บก็มีอีกครับ อันนี้จะค่อนข้างไม่ได้ยากอะไรครับ ก็แค่ เขาจะให้เรา ของแจก Back World and the Sandbox KR KR นะครับ แล้วก็คือให้เรา follow น่าจะ follow คนนี้นะครับเนี่ย follow อันนี้ แล้วก็ retweet แล้วก็แท็ก3 friend แล้วก็3ติดตามนะครับ อ๋อ3 follow เนี่ยโอเคครับเนี่ยเรา follow คนเนี้ย3คน อ๋อแล้วก็ follow ช่อง YouTube ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวทำไปทีละอันนะ นี่ follow อันนี้ไว้ก่อน อันหนึ่งแล้วก็ อันนี้อันหนึ่งฮะ โอเค อันนี้ออกไปก่อนนะ โอเค Sandbox follow เรียบร้อยอยู่แล้วครับ แล้วก็อันนี้เป็นช่อง YouTube ของเขาเขาให้ follow 3 ทางนะ โอเค เราก็ทำตามไป ไม่เป็นไร
네, 안녕하세요. 반갑습니다. 검은세상입니다.
น่าจะเป็นชาวเกาหลีนะครับโอเค กดติดตามไหมครับ ช่องใหม่นะ น่าจะเป็นช่องใหม่ แล้วก็มาทำกันนะ โอเค แล้วก็ retweet แท็ก3 friend นะครับ โอเค แล้วก็ retweet นะครับ แล้วก็แท็ก3 friend ตรงนี้ อ้างตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ใส่มาเดิมฮะ นี่ฮะ คนเดิมฮะ คนเดิมที่คุ้นเคย นี่ โอเค โอเคครับ โอเค แล้วแท็ก3 friend แล้วก็ retweet ไปนะ ก็ไม่น่ายากอะไรครับ เนี่ยเรียบร้อย หรือว่าต้อง หรือจะแท็กอีกทีนึงก็ได้นะ ผมว่าอย่างเงี้ย เราไปดูที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก๊อปชื่อมาเลย3คนนะ เมื่อกี้ ไปไหนละ โอเคครับ นี่ เราเข้าไปทำอีกทีก็ได้กันพลาดนะครับ ตอบไปใต้คอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับ นี่ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยไม่น่ายากอะไร โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ช่องทวิตอันนี้ออกได้ ก็ quest นี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นี่กดฟอร์มด้วยไม่รู้มีฟอร์มข้างล่างใช่ไหมอันเนี้ยกรอกฟอร์มข้างล่างเดี๋ยวไปเปลี่ยนเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะส่งลิงก์พวกเนี้ยไอ้ทวิตไว้ให้แล้วก็ลองมาตอบมาดูนะ อันนี้ไม่น่ายากก็แปลเป็นไทยก็ได้ มันเป็นภาษาเกาหลีนะ โอเค เดี๋ยวก็มาลองตอบกันดูนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอันสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเหลือเวลา 24 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็รีบทำนะ อันนี้ก็คือติดตาม Meta Oasis DAO นะครับ แล้วก็เข้าร่วมทวิตนะครับ แท็ก3 friend เหมือนเดิมครับ โอเค ผมกดหัวใจให้ก่อน retweet ทีนึงก่อน โอเค แล้วก็ แท็ก3 friend นะ โอเค ผม โอเค นี่ประมาณนี้กัน โอเค แท็ก3 friend ไปก่อน แล้วก็ติดตามอันนี้ฮะ แล้วก็ follow Discord ด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย quest มันจะเยอะนิดนึงนะวันนี้ แต่ว่าก็เผื่อทำเผื่อๆไว้นะครับ โอเค Meta ดาว Oasis โอเคครับ แล้วก็ verify เรียบร้อย โอเค ก็โดยตัว quest จริงๆ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ โอเคครับ ยังไงก็ให้เพื่อนๆ ลองทำ AirDrop กันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Topstory ด้วยครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ